สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ทีมงานของช่อง Modern Law Academy Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึงมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก บัญญัติไว้ว่า ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ให้คณะกรรมการของมูลนิธิเป็นผู้มีอำนาจ แก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับของมูลนิธิ แต่ถ้าข้อบังคับของมูลนิธิได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมไว้ การแก้ไขเพิ่มเติมต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนด และให้มูลนิธินำข้อบังคับที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นไปจดทะเบียนต่อนายทะเบียน ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่คณะกรรมการของมูลนิธิได้แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของมูลนิธิ และให้นำความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า มาใช้บังคับโดยอนุโลม มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก นี้ เป็นกรณีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของมูลนิธิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บัญญัติไว้ว่า การแก้ไขเพิ่มเติมรายการในข้อบังคับของมูลนิธิ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อนุสอง จะกระทำได้แต่เฉพาะในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เพื่อให้สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ หรือ อนุสอง พฤติการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุให้วัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นมีประโยชน์น้อย หรือไม่อาจดำเนินการให้สมประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ และวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นใกล้ชิดกับวัตถุประสงค์เดิมของมูลนิธิ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในรายการข้อบังคับตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อนุสอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บัญญัติไว้ว่า ให้นายทะเบียนมีอำนาจตรวจตรา และควบคุมดูแลการดำเนินกิจการของมูลนิธิให้เป็นไปตามกฎหมายและข้อบังคับของมูลนิธิ เพื่อการนี้ให้นายทะเบียนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งนายทะเบียนมอบหมายเป็นหนังสือมีอำนาจ อนุหนึ่ง มีคำสั่งเป็นหนังสือให้กรรมการ พนักงาน ลูกจ้างหรือตัวแทนของมูลนิธิ ชี้แจงแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกิจการของมูลนิธิ หรือเรียกบุคคลดังกล่าวมาสอบถาม หรือให้ส่งหรือแสดงสมุดบัญชีและเอกสารต่างๆของมูลนิธิเพื่อตรวจสอบ อนุสอง เข้าไปในสำนักงานของมูลนิธิในเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก เพื่อตรวจสอบกิจการของมูลนิธิ ในการปฏิบัติตามวรรคหนึ่ง ถ้านายทะเบียนให้แสดงบัตรประจำตัว ขออภัยนะครับ ถ้าเป็นนายทะเบียนให้แสดงบัตรประจำตัว และถ้าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมายให้แสดงบัตรประจำตัวหรือหนังสือมอบหมายของนายทะเบียนต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้เป็นอำนาจการตรวจสอบของนายทะเบียนนั่นเอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่กรรมการของมูลนิธิผู้ใดดำเนินกิจการของมูลนิธิผิดพลาดเสื่อมเสียต่อมูลนิธิ หรือดำเนินกิจการฝ่าฝืนกฎหมาย หรือข้อบังคับของมูลนิธิ หรือกลายเป็นผู้มีฐานะหรือความประพฤติไม่เหมาะสมในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ นายทะเบียน พนักงานอัยการ หรือผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด อาจร้องขอต่อศาล ให้ศาลมีคำสั่งถอดถอนกรรมการของมูลนิธินั้นได้ ในกรณีที่การกระทำตามวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำของคณะกรรมการของมูลนิธิ หรือปรากฏว่าคณะกรรมการของมูลนิธิไม่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ โดยไม่มีเหตุอันสมควร นายทะเบียน พนักงานอัยการ หรือผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด อาจร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งถอดถอนกรรมการของมูลนิธิทั้งคณะได้ ในกรณีที่ศาลมีคำสั่งถอดถอนกรรมการของมูลนิธิ หรือคณะกรรมการของมูลนิธิ ตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง ศาลจะแต่งตั้งบุคคลอื่นเป็นกรรมการของมูลนิธิ หรือคณะกรรมการของมูลนิธิแทนกรรมการของมูลนิธิหรือคณะกรรมการของมูลนิธิที่ศาลถอดถอนก็ได้ เมื่อศาลมีคำสั่งแต่งตั้งบุคคลใดเป็นกรรมการของมูลนิธิแล้ว ให้นายทะเบียนดำเนินการจดทะเบียนไปตามนั้น มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นี้เป็นเรื่องของการถอดถอนกรรมการของมูลนิธิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ บัญญัติไว้ว่า มูลนิธิย่อมเลิกด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เมื่อมีเหตุตามที่กำหนดในข้อบังคับ อนุสอง ถ้ามูลนิธิตั้งขึ้นไว้เฉพาะระยะเวลาใด เมื่อสิ้นระยะเวลานั้น อนุสาม ถ้ามูลนิธิตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใด และได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์สำเร็จบริบูรณ์แล้ว หรือวัตถุประสงค์นั้นกลายเป็นพ้นวิสัย อนุสี่ เมื่อมูลนิธินั้นล้มละลาย อนุห้า เมื่อศาลมีคำสั่งให้เลิกมูลนิธิตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี้คือเหตุในการเลิกของมูลนิธิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บัญญัติไว้ว่า นายทะเบียน พนักงานอัยการ หรือผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด อาจร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งเลิกมูลนิธิได้ในกรณีดังกรณีใดดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าวัตถุประสงค์ของมูลนิธิขัดต่อกฎหมาย อนุสอง เมื่อปรากฏว่ามูลนิธิกระทำการขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรืออาจเป็นภยันตรายต่อความสงบสุขของประชาชน หรือความมั่นคงของรัฐ อนุสาม เมื่อปรากฏว่ามูลนิธิไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ไม่ว่าเพราะเหตุใดๆ หรือหยุดดำเนินกิจการตั้งแต่สองปีขึ้นไป มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี้ได้อธิบายไว้ว่า เป็นการร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้เลิกมูลนิธิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บัญญัติไว้ว่า เมื่อมูลนิธิมีเหตุต้องเลิกตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ อนุหนึ่ง อนุสอง หรืออนุสามแล้ว ให้คณะกรรมการของมูลนิธิที่อยู่ในตำแหน่งขณะมีการเลิกมูลนิธิ แจ้งการเลิกมูลนิธิต่อนายทะเบียนภายใน สิบสี่ วันนับแต่วันที่มีการเลิกมูลนิธิ ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุด ให้มูลนิธิล้มละลายตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ อนุสี่ หรือมีคำสั่งถึงที่สุดให้เลิกมูลนิธิตามมาตรา หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด ให้ศาลแจ้งคำพิพากษาหรือคำสั่งดังกล่าวให้นายทะเบียนทราบด้วย ให้นายทะเบียนประกาศ การเลิกมูลนิธิในราชกิจจานุเบกษา มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง นี้เป็นการอธิบายในกรณีเป็นการแจ้งการเลิกมูลนิธิต่อนายทะเบียน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่มีการเลิกมูลนิธิ ให้มีการชำระบัญชีมูลนิธิ และให้นำบทบัญญัติในบับสาม ลักษณะ ยี่สิบสอง ว่าด้วยการชำระบัญชีห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด และบริษัทจำกัด มาใช้บังคับแก่การชำระบัญชีมูลนิธิโดยอนุโลม ทั้งนี้ให้ผู้ชำระบัญชีเสนอรายการชำระบัญชีต่อนายทะเบียน และให้นายทะเบียนเป็นผู้อนุมัติรายงานนั้น มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม นี้กล่าวถึง การชำระบัญชีกรณีมีการเลิกมูลนิธิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บัญญัติไว้ว่า เมื่อได้ชำระบัญชีแล้ว ให้โอนทรัพย์สินของมูลนิธิ ให้แก่มูลนิธิหรือนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งได้ระบุชื่อไว้ในข้อบังคับของมูลนิธิ ถ้าข้อบังคับของมูลนิธิ มิได้ระบุชื่อมูลนิธิหรือนิติบุคคลดังกล่าวไว้ พนักงานอัยการผู้ชำระบัญชีผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด อาจร้องขอต่อศาลให้จัดสรรทรัพย์สินแก่มูลนิธิ หรือบุคหรือนิติบุคคลอื่นที่ปรากฏว่ามีวัตถุประสงค์ใกล้ชิดที่สุดกับวัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นได้ ถ้ามูลนิธินั้นถูกศาลสั่งให้เลิกตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อนุหนึ่งหรืออนุสอง หรือการจัดสรรทรัพย์สินตามวรรคหนึ่งไม่อาจกระทำได้ ให้ทรัพย์สินของมูลนิธิตกเป็นของแผ่นดิน มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นี้ เป็นการกล่าวถึงเป็นการโอนทรัพย์สินให้แก่มูลนิธิหรือนิติบุคคลอื่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดประสงค์จะขอตรวจเอกสารเกี่ยวกับมูลนิธิ ที่นายทะเบียนเก็บรักษาไว้ หรือจะขอให้นายทะเบียนคัดสำเนาเอกสารดังกล่าว พร้อมด้วยคำรับรองว่าถูกต้อง ให้ยื่นคำขอต่อนายทะเบียน และเมื่อได้เสียค่าธรรมเนียมตามที่ กำหนดในกฎกระทรวงแล้ว ให้นายทะเบียนปฏิบัติตามคำขอนั้น กรณีตามมาตรา หนึ่งร้อย สามสิบห้า เป็นการขอตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับมูลนิธิต่อนายทะเบียน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก บัญญัติไว้ว่า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการตามบทบัญญัติในส่วนนี้ และให้มีอำนาจแต่งตั้งนายทะเบียนกับออกกฎกระทรวงเกี่ยวกับ อนุหนึ่ง การยื่นคำขอจดทะเบียนและการรับจดทะเบียน อนุสอง ค่าธรรมเนียมการจดทะเบียน การขอตรวจเอกสาร การคัดสำเนาเอกสาร และค่าธรรมเนียมการขอให้นายทะเบียนดำเนินการใดๆ เกี่ยวกับมูลนิธิ รวมทั้งการยกเว้นค่าธรรมเนียมดังกล่าว อนุสาม แบบบัตรประจำตัวของนายทะเบียน และพนักงานเจ้าหน้าที่ อนุสี่ การดำเนินกิจการของมูลนิธิ และการทะเบียนมูลนิธิ อนุห้า การอื่นใดเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามบทบัญญัติในส่วนนี้ กฎกระทรวงนั้นเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ให้ใช้บังคับได้ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก นี้คืออำนาจของรัฐมนตรีผู้รักษาการ วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Modern Law Academy Channel นะครับ สวัสดีครับ